กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนครับ ไปถึงอากงอาม่าด้วยนะครับผมนะทุกท่านที่ชมนายหัวมหาชัยวันนี้เรามาพบกับโกสนสวยๆแบบนี้ครับใครที่ชอบโกสนครับวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการตัดตอนกิ่งโกสนครับนะหรือไปเพาะชำกิ่งโกสนครับว่าเราจะตัดเขาอย่างไรทำเขาอย่างไรครับนะวันนี้นายหัวมหาชัยมีคำตอบครับผมนะและทำให้เขาสวยแบบนี้ได้อย่างไรแม่หลายอย่างหลายเหลือเกินนายหัวจะทำได้หมดไหมจะบอกได้หมดไหมครับผมนะก่อนอื่นให้ดูกันก่อนเลยครับวันนี้ฮะสวนใหญ่อลังการแบบนี้พอใจไหมครับพี่น้องครับนะคุณอยากได้ต้นโกสนครับนี่ฮะเราก็ขอบคุณเจ้าของสวนใจดีนะครับที่ให้เรานั้นได้ถ่ายทำครับสวนใหญ่ขนาดนี้นายหัวไม่ได้มีเองหรอกครับนะเพราะว่ามันใหญ่เกินไปครับของนายหัวนี่ประมาณสักครึ่งไร่นี่สองงานนี่ก็เยอะแล้วครับเอ้าอย่าพรรณนาเยอะนายหัวฉันอยากรู้ฉันอยากเห็นนะว่าเขาตอนกันอย่างไรทำกันอย่างไรครับแล้วจะทำทรงพุ่มได้อย่างไรนายหัวเอามาครับนะนี่ฮะวิธีการทำครับเห็นไหมว่านี่เขากำลังขยายพันธุ์นะครับนี่คือการตอนนะฮะคือการตัดแต่งนะฮะเพื่อให้เป็นทรงพุ่มครับต้องตัดให้เหลือแต่ตอแบบนี้ครับผมเห็นไหมนี่ฮะหรือไว้ใบด้านล่างนี้สัก 2-3 ใบพี่น้องครับทำไมต้องไว้ล่ะนายหัวเพราะว่ามันจะแตกกิ่งตามตาใบนั่นแหละครับผมนะจะแตกกิ่งขึ้นมาครับแล้วคราวนี้คุณไว้ ใบเท่าไหร่เขาก็ออกกิ่งเท่านั้นครับผมเห็นไหมฮะความสวยความงามประมาณนี้เลยฮะให้ดูการไล่เลี่ยกันเลยฮะนี่ครับนี่คือกำลังจะโตแล้วนะฮะกว่าเขาจะโตพี่น้องครับใช้เวลา 5-6 เดือนบางต้นก็เป็นปีนะฮะนี่สวยไหมพี่น้องครับนี่ตัดแบบนี้เลยฮะ ให้เขานั้นสั้นฮะทำไมตัดให้สั้นล่ะในหัวไว้ยาวไม่ได้เหรอไว้ยาวอ่ะได้ครับถ้าคุณจะไว้นะแต่ว่านะฮะลำต้นเขาจะเล็กแล้วกิ่งก้านเขาจะเยอะพอกิ่งก้านเยอะเนี่ยโกสนเป็นไม้โชว์ใบนะฮะใบเขาจะแน่นพอใบแน่นเนี่ยทำให้ต้นนี่เอ็นไปเอ็นมาโค้งไปโค้งมาครับผมนะเราต้องตัดให้ต่ำๆแบบนี้ครับแล้วที่ตัดข้างบนนี่จะเอาไปไหนในหัวก็ไปปักชำสิครับนะไปปักชำได้เลยครับผมนะไปปักชำในน้ำหรือจะลงถุงดำเลยนะแล้วก็ให้น้ำและอุณหภูมิที่พอเหมาะนะพี่น้องนะแต่วันนี้เนี่ยเอาให้เห็นก่อนว่าการตัดพี่น้องครับทำทรงพุ่มต้องทำแบบนี้ฮะแล้วความสวยคุณจะได้เห็นเหมือนที่เห็นแบบนี้เลยครับผมนะความสวยความงามแล้วทำให้สีออกแล้วในหัวนี่ฮะของเราเห็นไหมสแลน 50% ครับสแลน 50% ครับถ้าแดดจัดๆนี่ก็ทำอีกชั้นหนึ่งนะฮะแล้วคราวนี้ถ้าคุณอยากจะเอาไปออกแดดนะคุณค่อยขยับทีละหน่อยทีละหน่อยทีละหน่อยฮะแต่ละต้นแต่ละสายพันธุ์เนี่ย เขาชอบแดดไม่เหมือนกันนะครับผมนะเราต้องดูด้วยครับเหมือนใบใหญ่ๆแบบนี้ไปถึงคุณออกแดดเลยนะเขาอยู่ใต้สแลนแบบนี้เขาก็ไม่รอดครับแล้วในหัวฉันอยากได้ฉันอยากซื้อเอาใจเย็นๆอย่าเพิ่งซื้อครับ นะอย่าเพิ่งซื้อครับนะเรามาดูกันก่อนครับว่าเนี่ยต้องทำอย่างไรครับการดูแลการให้น้ำนะครับ เป็นส่วนที่สำคัญโกสนนี่เขากินน้ำเยอะเลยเขากินน้ำเยอะครับนะมิฉะนั้นให้น้ำแบบพอเหมาะครับ แต่เขาไม่ชอบแฉะเอ้าแล้วฉันจะรดยังไงนายหัวที่จะให้เขากินน้ำเยอะนะครับเอ้าเราไปซื้อดินปลูกมาครับ ดินใบก้ามปูครับผสมกับมะพร้าวสับครับผมนะเพราะมะพร้าวสับนี่เขาจะเก็บความชื้นนะครับทำให้ความชื้นนั้นอยู่ตลอดเวลาฮะน้ำจะไม่แฉะครับผมเห็นไหมดินของเรานี่แข็งปกฮะเพราะว่าเราใช้ดินปลูกนี่สวยเลยไหมครับพี่น้องนะแต่ละต้นเนี่ยเราจัดเตรียมให้เรียบร้อยแล้วครับนะเจ้าของสวนใจดีให้ราคาที่นายหัว มาส่งต่อให้ทุกคนได้นะครับผมแต่เขาบอกว่าไม่ขอออกนามนะฮะเนื่องจากว่าเดี๋ยวมาซื้อกันที่สวนฉันไม่หวาดไม่ไหวนายหัวแค่นี้ทำส่งไม่ทันนะเขาดีกรีส่งออกนะระดับใหญ่ระดับประเทศเลยทีเดียว เห็นไหมครับนี่เขาตัดสดๆใหม่ๆครับเพิ่งตัดไปครับผมเราก็เอามาให้ดูว่าเขาทำแบบนี้นะพี่น้องนะใครที่ไปทำนะใครที่ไปชำไม้สวยไม้งามครับก็ดูไว้ครับผมว่าเขาทำอย่างไรฮะแล้วก็ไปประยุกต์กันเอาเองเด้อพี่น้องเด้อหลายคนบอกฉันทำแบบของฉันก็ดีอยู่แล้วนายหัวอ๋อแล้วแต่เลยฮะนี่ระดับสวนระดับประเทศนะฮะเราเอามาให้ดูนะครับเพื่อที่ท่านนั้นได้ไม้สวยไม้งามเหมือนของเขานี่แหละครับผมนะเราก็อยากให้ทุกคนนั้นได้ปลูกไม้สวยไม้งามอ้าวถ้าสั่งซื้อละนายหัว add ไลน์เบอร์นายหัวได้เลยนะ add ไลน์มาสั่งซื้อหรือโทรตามเบอร์โทรนั้นได้เลยเราจะส่งภาพไปให้นะถ้าไม่มีภาพก็บอกชื่อมาเลยเพราะคลิปอื่นลงไว้เยอะครับแต่คลิปนี้เนี่ยก็บอกว่าความสวยความงามของโกสนนั้นคุณทำได้ครับแล้วก็ให้ดูว่าเขาตัดกันแบบไหนฮะเพื่อที่จะให้เขาแตกเป็นพุ่มเป็นกอสวยๆครับบางคนไม่กล้าตัดเลยพี่น้องฮะชั่งใจอยู่จะตัดดีไม่ตัดดีฮะนี่ฮะเราให้ดูแล้วครับผมว่าเขาทำกันแบบนี้พี่น้องครับแล้วไม้คุณจะได้งามจะได้สวยฮะและเป็นทรงพุ่มสวยงามกันเลยทีเดียวครับเนื้อที่40กว่าไร่นี้ขอบคุณเจ้าของ สวนนะฮะที่ให้เรานั้นได้ถ่ายทำนะครับนี่ฮะสวยงามไหมพี่น้องฮะนายหัวก็เตรียมไว้แล้วครับไม้สวยๆเราเลือกเกรด double A ฮะเกรดที่เขาจะส่งออกกันนายหัวก็บอกว่าเอามานี่เอามานี่ฉันให้สมาชิกฉันก่อนฉันให้พ่อแม่พี่น้องฉันก่อนนะเพื่อที่จะคนใน YouTube คนใน Facebook เนี่ยจะได้ไม้สวยไม้งามก่อนคนอื่นดีไหมครับแบบนี้ติดต่อมาได้เลยใครยังไม่กดติดตามนายหัวก็กดติดตามเสียนะครับในช่องนายหัวมหาชัยทุกช่องทางครับวันนี้นายหัวมหาชัยต้องไปแล้วครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม